สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะผมเป๊กนะครับจะเรียกพี่เป๊กครูเป๊กอาจารย์เป๊กอะไรก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมจะมาสาธิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวาดรูปหรือการใช้โปรแกรมต่างๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะพูดถึงอะไรและผมจะตอบคำถามได้หรือเปล่านะครับไปดูกันเลย เรามาที่คำถามแรกกันดีกว่านะครับน้องถามว่า จะตัดสินใจซื้อ iPad นะครับรุ่นไหนเหมาะกับการวาดรูปดีคะโอเคครับเดี๋ยวเราจะเน้นไปที่การใช้งาน iPad กับโปรแกรมวาดรูปอย่าง Procreate นะครับผมมาเรามาเจาะกันว่าคำว่าเหมาะสมนะครับเหมาะสมยังไงนะฮะหนึ่งเลยต้องลงโปรแกรม Procreate ได้ถูกไหมรุ่นของ iPad มีเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad mini iPad ธรรมดา iPad Air นะครับ iPad Pro นะครับผม iPad Pro ทุกรุ่นลงได้หมดนะครับทีเนี้ย iPad Air หรือ iPad ธรรมดาหรือ iPad mini พวกนี้นะครับเราก็ดูที่รุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับผมเลือกที่รุ่นใหม่ๆหน่อยเพราะว่ามันใช้ในการวาดรูปอะฮะมันก็ต้องใช้ทรัพยากรเครื่องประมาณหนึ่งนะครับผม ในเรื่องของการลงโปรแกรมก่อนนะฮะรุ่นใหม่ๆนะครับ iPad Gen 7นะครับ Gen 5 อะไร Gen 6 อะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับผมต่อมานะครับเรื่องความเหมาะสมอะไรอีกนะครับเรื่องของหน้าจอนะครับถ้าเป็น iPad mini อ่ะมันก็อาจจะเล็กไป แต่ว่าถ้าเรามีอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถใช้ได้แหละนะครับผมแต่ถ้าให้แนะนำนะครับก็เป็นจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับอย่างน้อยก็แบบ 10.5 นิ้วหรือว่า 12.9 นะครับมันจะสะดวกในการวาดรูปมากกว่าทีนี้เรามาดูอีกว่า iPad รุ่นไหนล่ะที่จะเหมาะอีกนะครับง่ายๆเลยนะครับเช็คว่า iPad รุ่นที่สามารถที่จะรองรับปากกา Apple Pencil ได้ไม่ว่าจะเป็น Gen 1 หรือ Gen 2 นะครับถ้าใช้ปากกา Apple Pencil ได้นะครับก็ใช้ในการวาดรูปได้นะจ๊ะเรามาดูเรื่องของสเปคเครื่องเราจะซื้อสเปคขนาดไหนดีความจุขนาดไหนนะครับผมมองว่าถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณนะครับเรื่องไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเลยเรามีเงินเยอะนะครับซื้อ iPad Pro ตัวใหม่ 2020 นะครับหน้าจอ 12.9 นิ้วนะครับแล้วก็ความจุ1เทราไบต์2เทราไบต์อะไรก็ว่ากันไปนะครับได้หมดเลยครับก็คือถ้ามีเงินนะเล่นตัวท็อปตัวจุเยอะอะไรไปเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่แนะนำนะฮะ แต่ว่าเรากลับมาย้อนกลับมาที่งบประมาณของเราล่ะถ้าเราแบบว่าไม่มีงบเยอะมี 20,000 เราก็ลองดูครับในท้องตลาดว่า iPad ราคาประมาณ 20,000 ที่ผมขอแนะนำว่าให้รวมกับราคาปากกาไปเลยนะถ้า Gen 1 นะครับปากกา Gen 1 นะประมาณ 3,000 กว่าบาทถ้า Gen 2 ก็ 4,000 กว่าบาทประมาณนี้นะครับรวมแล้วอยู่ในงบ 20,000 เราจะได้ iPad รุ่นอะไร นะครับถ้าเรามีงบอยู่ 15,000 เราก็ดูว่าถ้า iPad รวมกับปากกาอยู่ใน 15,000 เราได้รุ่นอะไรนะครับซึ่งตอนนี้ iPad ตัว iPad Air ใช่ไหมครับก็สตาร์ทที่10,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยนะครับรวมปากกาก็ไม่น่าจะเกิน 20,000 ก็สามารถเอามาวาดรูปได้แล้วนะครับตัวแอปพลิเคชันของ Procreate นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ขายขาดในราคาที่300กว่าบาทเองนะฮะก็คุ้มค่าครับคุ้มราคาที่เราจะซื้อนะฮะอันนี้คือหลักการในการตัดสินใจว่าเราจะเลือกรุ่นอะไรดีนะครับผมมันไม่ฟันธงนะครับว่าคุณจะต้องซื้อรุ่นนี้รุ่นนั้นสเปคแบบนี้แบบนั้นนะครับผมว่าเลือกที่งบประมาณเลยนะครับเลือกที่งบประมาณเราปุ๊บแล้วก็ดูว่า iPad นั้นอะลงโปรแกรม Procreate ได้ไหม ใช้ปากกา Apple Pencil ได้ไหมถ้าได้แล้วอยู่ในงบประมาณของเรานะครับซื้อไปเลยครับตอนนี้ก็อาจจะถ้าสมมติว่างบเราน้อยนะครับเราอาจจะไปซื้อมือ2ก็ได้แต่แนะนำคือเลือกคนนะครับหรือพ่อค้าร้านค้าที่ไว้ใจได้นะครับผมเราก็สามารถที่จะเอามาใช้งานเอามาวาดรูปได้แล้วนะครับผม คำถามนี้นะครับถามว่า เทสียังไงไม่ให้มีขอบขาวอันนี้คงหมายถึง Procreate ใช่ไหมครับ คำถามนี้นะครับจะต้องสาธิตแล้วล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราจะมาตอบคำถามเรื่องของว่าการเทสียังไงให้ไม่มีขอบขาวแล้วก็ไม่ทะลุนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าข้อแม้ของการเทสีในพื้นที่ที่เราต้องการมีอะไรบ้างนะครับผม1เลยนะครับเส้นจะต้องปิด อย่างนี้เท ถ้าเส้นไม่ปิดนะครับคำว่าเส้นไม่ปิดคือเส้นขาดออกจากกันพอเท มันจะทะลุออก นะครับ2นะครับเส้นจะต้องมีความทึบนะครับนี่คือเส้นทึบ เราปรับ opacity นี่คือเส้นไม่ทึบ นะครับถึงมันจะปิดกันแล้วนะครับลองดูนะครับเทใส่อันนี้ อันนี้เส้นไม่ปิด เทใส่อันนี้ กับเทใส่อันนี้เห็นไหมครับพอเส้นอันนี้มันไม่มีความทึบนะครับ เส้นจะต้องปิดเส้นจะต้องทึบนะครับผม และ เทให้ถูก layer นะครับเราไปอยู่ layer นี้เรามาเทที่ layer นี้ก็ไม่ได้ นะครับผมลองดู3ปัจจัยนี้นะครับผม ในเรื่องของการเทสีนะ ต่อมาบอกว่ามีขอบขาวนะครับ ลองดูนะครับ ด้วยหัว brush นะครับมีหลายแบบนะครับหัว brush ที่มันมีความคม อย่างนี้ ความคมคือขอบคมๆอย่างนี้นะครับเวลาเท นะครับมันก็จะ คมนะครับ หัว brush ที่มันมี texture นะครับหรือมีความฟุ้งแบบนี้ เห็นไหมครับไม่มีความโค้งลองเทดู มันจะเกิดขอบขาวๆเกิดขึ้น เวลาเราเทนะครับ สังเกตนะครับแถบตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้ให้มันกินพื้นที่ไปมากน้อยขนาดไหน ถ้ายิ่งกินพื้นที่น้อยมาอยู่ฝั่งนี้นะครับมันจะเกิดขอบขาวขึ้นอย่างนี้ เทใหม่ เห็นไหมครับแต่ถ้าเราเลื่อนแถบมานะครับให้กินเยอะๆเอาใหม่นะครับเท เห็นไหมครับ มันก็จะกิน แต่ถ้าเราเลื่อนไปสุดแถบเกินไปนะครับมันก็จะทะลุออกมานะครับ ทีนี้เวลาเราสร้างขอบเขตเราก็ต้องดูนะครับสมมติว่า texture ที่มันมี บัตรที่มี texture มาก ลองหาที่มันขรุขระขรุขระก่อน อย่างนี้ นะครับผมลองเทดู เห็นไหมครับ เนี่ยด้วยขอบของบัตรมันมี texture ของมันอยู่นะครับมันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นขอบขาวได้นะครับเราก็ลองเหมือนที่ผมบอกนะครับลากแล้วลองเลื่อน เห็นไหมก็ทึบแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับจะสรุปได้ว่าเรื่องของตัว texture นะครับขอบของ texture ของ brush นะครับเป็นส่วนสำคัญนะฮะ เราก็สามารถแก้ไขด้วยการที่เทมาดูช้าๆนะครับลากผมยังไม่ยกปากกานะครับแล้วก็เลื่อนแถบมา สมมติกินน้อยๆเห็นไหมครับจะเกิดขอบขาวผมก็เลื่อนมา มันจะมีสุดขอบเขตของมันถ้ามันเกินไปมันก็อาจทะลุออกมาได้นะครับเอาที่แบบเต็มที่นะครับสมมุติว่าเทเต็มที่แล้ว อันเนี้ยทะลุเห็นไหมเต็มที่แล้วมันได้ประมาณอย่างนี้นะครับ เราก็จำเป็นจะต้องใช้บัตร ระบาย เก็บ ปึ๊บไป ประมาณนี้ โอเคครับอันนี้คือตอบคำถามนะครับว่า เทสียังไงนะครับไม่ให้มีขอบขาวๆหรือไม่ทะลุนะครับผม
จบไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตการใช้โปรแกรมหรือการวาดรูปต่างๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า